สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องบ้าวกอบร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องวันนี้บ้าวกอบร้อยเอ็ดก็มาเปิดคุ้ยหน้าคอกเจ้าของนะครับพี่น้องเนาะ เป็นคุ้ยสายอ่างสายยาวเด้อพี่น้องป๊าดมันนะครับพี่น้องเอ้ยยาวออกยาวเนี่ยพี่น้องมันนะครับ เดี๋ยวผมสิพายางรอบตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคุ้ยตัวนี้สูงเท่าไหร่ท้องพอไหร่นะครับพี่น้องเด้อ ป๊าดไทยพี่น้องไทยบอกสมโอตัดได้ครับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ของเงี้ยยาวๆเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กด Subscribe กดแชร์กดแชร์เด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับของเงี้ยงามเอาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กล้วยแม่นี่ทองก็พอได้เนาะครับนี่ครับ
กองสร้างอุดร6 เดือนค่ะ
ทองสร้างอุดรโรงเรียนนะครับมีใบวิหลอดนะครับขอเบิ้งใบเบิ้งหลอดได้ครับบัดนี้
ใบหลอดครบจ้า
โอ้นะครับนี่ครับทองสร้างอุดรเนี่ย6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อเอกสารมันครบนะครับนี่ใบหลอดนะครับนี่หลอดครับนี่ใบครับ ครบเด้อพี่น้องสร้างอุดรของผู้กองเป็กนะครับพี่น้องสูงที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ กล้วยกับเฉียงนะครับเนาะป๊าดของเยี่ยมงามนะครับ สูงหลายปานไหนเนาะครับนี่ครับ
สูง146ค่ะ
สูง146บวกนะครับเนาะป๊าดรับประกันทองรับประกันตำนี้นะครับเนาะ
จ้า
กล้วยเป็นสายใดเนาะครับนี่
สายอุทัยลอยค่ะ
สายอุทัยลอยนะครับพี่น้องป๊าดของเยี่ยมงามเด้อพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับกล้วยยังไม่ใหญ่มางามแต่พี่น้องเอ้ยสูง146นะครับพี่น้องท้องก็พอสร้างอุดรใน6 เดือนเด้อพี่น้อง ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องป๊าดเดี๋ยวผมมาหยามมึงทางหนานะครับเด้อ ป๊าดกล้วยมาใหญ่มายาวที่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยมีที่เด็ดเด้อพี่น้องเอ้ยมีที่เด็ดป่ะครับนี่
นี่จ้า
ป๊าดตากระแต้มแจ่มกระจำนะครับเนาะตาแต้มแต้มเด้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
จ้า
หลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อครับพี่น้อง มึงบอกเผาเด้อพี่น้องย้อนตุยสวยอยู่ครับป๊าดแข้งขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อป๊าดถูกครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ครับ ทองก็พอสร้างอุดรของผู้กองเป็กเด้อครับพี่น้องป๊าดยาวยาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย คมยาวบ่ต้องบอกถึงครับรถไฟกับบ่ปานนะครับ ผมว่ามันสร้างสุรินทร์แล้วพี่น้องเอ้ย ของเงียบงามนะครับเนาะ นี่แหละครับ เอามานี่ เปิดไปราคาไหนเนาะครับมานี่
115,000 ค่ะ
ห้วย พี่น้องเอ้ยเปิดไป115,000นั่นบ่ครับนี่
จ้า
ฟังผิดบ่เนาะครับนี่
บ่ผิดหรอกค่ะ
บ่ผิดเนาะครับเปิดไป115,000เด้อพี่น้องของเงี้ยๆยาวๆนะครับสูง146เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดไป115,000เด้อพี่น้องฟังบ่ผิดเด้อครับเพิ่นว่าบ่ผิดเพิ่นนะครับ ของเงี้ยๆยาวๆเด้อพี่น้องป๊าดผมว่ามันจรวดน้ำแล้วครับพี่น้องนี่เรียกดำน้ำก็บ่ปานเด้อครับพี่น้องป๊าดปากหนาสายใหญ่นะครับพี่กินหญ้าดีนะครับเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ เปิดไป115,000มานะพี่น้อง ของเงี้ยๆหมูเผาตุ้ยสวยอยู่พี่น้องมึงเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกครับตัวนี้เนาะ ไผสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้นะครับพี่น้อง 083 259 3327เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับเปิดไว้ที่ 115,000 บาทนะครับพี่น้อง ของเงียบงามนะครับสูง146นะครับพี่น้องรับประกันทองรับประกันตำนี้นะครับเนาะ พี่น้องเอ้ยกล้วยมาเหงาเงี้ยเงา นี่ครับ ของเงี้ยเงาเด้อพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับตัวนี้ครับ มึงเนี่ยบางตาไปพี่น้องเอ้ยที่เด็ดเลยครับ เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยก่อนจะจบคลิปผมเสียเบิ่งของงามๆอีกเทียวนะครับเนาะป้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยหลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อพี่น้องสุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องผู้ที่เอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับสูง146ท้องก็พอสร้างอุดรของผู้กองเป็กเด้อพี่น้องป้าดยาวใหญ่อีพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องบ่าวกอบร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจผมหาคุยงามๆอย่างสี่นะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามช่องบ่าวกอบร้อยเอ็ดได้นะครับพี่น้อง 083 259 3327เด้อครับพี่น้องขั้วอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาเดี๋ยวยางมึงรอบตัวอีกที่หนึ่งนะครับเนาะป๊าดเปิดไว้ที่ 115,000 บาทเท่านั้นนะพี่น้องป๊าดของเงาๆพี่น้องเอ้ยตะเลียดลำน้ำเป็นเงาไปนี้นะพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่ต้องห่วงนะพี่น้องถ่ายเปิดกว้างสวยนะครับสายอุทัยลอยนะครับ เป็นกล้วยสายอุทัยลอยนะพี่น้องลูกตัวที่3ในท้องมันนะครับรับประกันท้องตรวจอันเศร้าเรียบร้อยนะครับเนาะ ป๊าดเงาเงาเนี่ยพี่น้องเอ้ยของเงี้ยวเงาเด้อเนี่ย ผมว่าบ่ผิดหวังนี่พี่น้องราคามันก็เปิดบ่แพงนี่ครับพี่น้องบ่แม่นฟังผิดเด้อครับ ของเงียบงามครับพี่น้องเอ้ย บ่มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยของเงียบงามพี่น้องเอ้ยเนี่ย ผมเสียเบิ้งเต็มๆจอได้นะครับ ที่เด็ดเลยครับพี่น้องใหญ่อ่างลึกด้วยครับพี่น้องเปิดไว้ที่ 115,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ